แล้วก็ทุ่มมาข้างหน้าทิวพายแอมแปร์แอมแปร์ไปแล้วจ้าแอมแปร์แอมแปร์ไหลเอาไปทางซ้าย thank you thank you โยกเข้าขวา thank you thank you thank you ยังไง thank you thank you อ่า thank you อ่าอ่าอ่า thank you เอา thank you เอา thank you โอ้โห thank you เอาตัวรอดได้ แอมแปร์แอมแปร์แอมแปร์หลบหนึ่งแอมแปร์หลบแล้วก็ยิงเรียบร้อยทิวไพครับ โอ้โหฝังเลยครับลูกนี้ครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห ต้องชม thank you ครับเพราะว่าเขาเลี้ยงกลับมาหลอกล่อให้กลับมาแดนตัวเองครับแล้วก็ส่งเข้าไป เยอะมากๆครับวันนี้ด้วยความรีบครับ สไปทุ่มไปเอาแล้วก็หลุดไปอีกแล้วครับโอ้โหสไปหลุดไปอีกแล้วแล้วก็จิ้มลูกนี้เรียบร้อยโอ้ ดูครับ สไปครับ ดูครับจากลูกทุ่มครับมงแล้วก็พลิกแล้วก็หลุดไปจิ้มไปยาวๆแล้วก็ยิงส่วนผู้รักษาประตูเข้าไปครับโอ้สองประตูต่อศูนย์ครับในนาทีที่เก้าครับ โอ้โหโดนที thank you thank you ยัดมาให้ฟินเล่นกับ thank you thank you thank you ควบมา ควบมาให้พอก้าแล้วก็ทิวไผ่ทิวไผ่เปิดเข้ามาแอมแปร์ สามประตูต่อศูนย์ครับแอมแปร์ครับโอ้โหจังหวะนี้ทำกันสวยเหลือเกินครับ นี่ครับที่มไปทางขวาครับทิวไผ่แล้วก็ตบเข้ามาตรงกลางครับแอมแปร์วิ่งมาแปรเข้าไปหนึ่งๆครับโอ้โหแล้วขาวสาวตูไปเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับแล้วก็โอ้โหแล้วก็พักเจ้าฟินเลยครับตอนนี้ครับโค้ชปูครับ